สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านนะครับแมงเม่าสำราญในช่องแมงเม่าสำราญนะครับ ผมกับพี่เปียกนะครับมาพบกันทุกวันอังคารแล้วนะครับเวลา 19 นาฬิกานะครับ เราจะพบกันคุยกันเรื่อง1นาที RSI เอาไปใช้ใน Elliots wave นะครับในรูปแบบต่างๆในมุมมองต่างๆนะครับ ยัง อยู่ในกลุ่ม ที่เรียกว่า <coughs> RSI ที่ ไม่ได้มีแค่ overbought กับ oversold แล้วนะครับ เป็นโซนแข็งแรงโซนอ่อนแอโซน sideway ตำแหน่งนี้มีจุดรับจุดเข้าที่แม่นยำนะครับ RSI ที่บอกเล่าเป็นทะเลภูเขาบอกเล่าโอกาสและความเสี่ยงครับ เรายังใช้ทฤษฎีดาวเป็นแม่แบบในการคุยเรื่องของ wave ในทุกๆครั้งนะครับ1ฐาน2หยักพักตัวต่อคลื่น เป็นหัวใจสำคัญถ้าเรากำลังคุยถึง wave 3เรากำลังคุยถึงในมุมมองของตัวจังหวะของ2หยักนี่แหละครับ Time frame เอาอธิบาย time frame สั้นๆว่าทำไมมันถึงมีหลาย time frame ถ้าเปรียบเทียบหุ้นตั้งแต่เข้าตลาดจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยเหมือนเรามองช้างหนึ่งตัวนะครับ เวลาที่เราจะโฟกัสมองแค่แคบๆนะครับในแค่1เดือนย้อนหลังหรือ3เดือนย้อนหลังหรือ6เดือนย้อนหลังหรือ1ปีย้อนหลังเนี่ยมันจะทำให้เรา ได้ข้อมูลในเฟรมเต็มเฟรมเนี่ยครับมันจะต้องย่อยไอ้ตัวไอ้แท่งเทียนเนี่ยออกไปเขาก็เลยสร้างความเหมาะสมให้เราใช้ครับถ้าย้อนหลัง1เดือนก็ใช้ time frame 15นาที ย้อนหลังไป3เดือนก็60นาที6เดือน120นาที1ปี day time frame day ครับดูไกลๆย้อนกันไปกันนั้นก็3ปี1ปีก็ใช้ time frame week time frame month ไปนะครับ ถ้าเราจะโฟกัสแค่ประมาณถ้าเราบอกว่าเราอยากเห็น wave 3ใน time frame 15นาทีเราจะต้องย้อนหลังเอาใช้ข้อมูลย้อนหลังไป1เดือนเราใช้ time frame 15นาทีเราจะเห็น ในโครงสร้างที่เป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ มันยังสามารถที่จะใช้ไอ้โมเดลที่เป็นโมเดล ระยะที่1ระยะที่2ระยะที่3ในการเข้ามาควบคุมอ่านได้นะครับเพราะว่าเขาก็มีเส้นค่าเฉลี่ย ในระดับที่เป็นค่าเฉลี่ย200เหมือนกันนะครับ wave ที่ออกมาระยะที่ออกมาที่อยู่ใต้เส้น200มีเหมือนกันนะครับการเข้าในจุดเข้าการตัด ของ RSI ในจังหวะเข้าก็ทำเหมือนกันนะครับ มีจุดเข้าจุดออกได้นะครับแต่เพียงแต่เราใช้ time frame เล็กเนี่ยไอ้ gap ของที่เราจะกินกำไรเนี่ยมันจะสั้นลงนะครับเพราะว่ามันเป็นเฟรมสั้นๆนะครับระยะสั้นๆ ในภาพแบบเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น3เดือน นะฮะรูปแบบก็จะเหมือนกันครับมีโครงสร้าง ที่สามารถที่จะอ่านแล้วก็ทำรูปแบบ ของการทำกำไรในระดับที่เป็นเว็บ3ได้เหมือนกันนะครับ จุดเข้าจุดออกนี่มองได้ ได้ค่อนข้างชัดเลยนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเช่นหาจุดเข้าก็คือมีจุดตัด ตัวนี้เป็นจุดเข้านะครับ ตัดไปหาโครงสร้างที่เป็นจุดออก ก็พบจุดออกก็อยู่บริเวณนี้ก็จะมีการสร้างกำไรอยู่ประมาณแถวๆตรง23ถึง26ใน wave ในชุดหนึ่งนี้นะครับ 6 เดือน เหมือนกันครับ1ปี เดี๋ยว1ปี1ปีก็จะเห็นโครงสร้างของไอ้ เรื่องของ แนวโน้มก็จะมีความแตกต่างกันนะออกไป นะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างไอ้โครงสร้างในการที่จะเข้า wave นะที่เป็น wave 3อยู่เยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ถ้าหากว่ามันเป็นโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างขาขึ้น มีจุดเข้าจุดออกได้อยู่ตลอดเวลานะครับ เวลาที่เรามองย้อนหลังไป3ปีนะครับ มัน ก็จะเปรียบเหมือนกับ เราจะดูโครงสร้างของราคาสูงต่ำในรอบที่มันอยู่ในระยะที่เรา เกินกว่าที่เราจะวิเคราะห์ เราก็จะย้อนหลังเป็น time frame week แล้วก็ time frame month ถ้าเป็น time frame month เราก็จะเห็นโครงสร้าง เต็มตัวนะครับ ไม่ต้องตกใจว่าเคยได้ยินว่า time frame ขัดแย้งกัน แล้ว อะไรนะ time frame สั้น time frame ยาวขัดแย้งกัน จริง ๆ ไม่ได้ขัดแย้งนะฮะ เป็นเพราะว่าเราใช้ช่วงเวลาของการดูข้อมูลไม่เท่ากัน เราจึงเห็นแนวโน้มที่ต่างกันนะครับ เท่านั้นเอง แต่ว่า wave 3จะอยู่ในทุกๆที่นะครับ มาเข้า ชุด1นาทีหุ้นเด่นของสัปดาห์นี้ที่เลือกมานะครับ มองที่เซตก่อนแล้วฮะ เซตนี่ผมให้ ตามมาตั้งแต่วันที่ 19 นะครับ ยังอยู่ในกรอบ 1,515 กับ 1,550 ชุดนี้ยังกลับไม่ได้ แต่ว่าผมรอนะฮะ ผมรอสัญญาณในการกลับขึ้นนะครับ ของ RSI นะฮะ ถ้าตัดขึ้นเหนือระดับแผ่นดิน ของภูเขานะครับ หรือระดับน้ำทะเลเนี่ย ผมว่าเราได้มีโครงสร้างที่เราจะขึ้นเป็นขาขึ้นได้นะครับ เราจะได้มีโอกาสขึ้นไปขายหุ้นกันนะครับ แต่ถ้าไม่ตัดมันตัดลงก็เลยไว้รอใน quarter หนึ่งแล้วกันนะครับ ที่เราจะเข้ากันใหม่ได้ ในสภาวะเซ็ตอึมครึมแบบนี้ แล้วมีโอกาสที่อาจจะมีการตัดขึ้นได้ ผมเลยเลือกหุ้นที่มีสภาพที่แข็งแรงขึ้นมา หุ้นตัวแรกผมสนใจ KTB ครับ แต่ KTB เนี่ยผมไม่จะยังไม่เข้าที่ในบริเวณแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย 200 แถวนี้นะ ถึงแม้มันจะถูกกว่านะครับ ผมรอสัญญาณในการตัดของ RSI ตัดขึ้นนะครับ ผมจะต้องเห็นสัญญาณตัดขึ้นในบริเวณ ภูเขาหรือในระดับที่เป็นน้ำทะเลตรงนี้ ซึ่งผมเข้าใจว่าเราน่าจะได้เห็นการขึ้นไปยืนแบบเบรกนะฮะขึ้นไปยืนในระดับ 19 บาทนะครับ ผมจะสู้กับเขาบริเวณ19 บาท มี stop loss ถ้าหากว่าจะเป็นจะต้องมีก็ 2% ก็อยู่ที่ 18.50 บาทหลุด 18.50 บาทก็ออกได้นะครับ แต่ว่าหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 200 แล้วก็แนวขึ้นก็น่าจะยากแล้วนะครับ ถ้าข้ามไปถึง 19 บาทได้ผมวางเป้าระยะสั้นกับระยะไกลไว้ที่ 21 บาทกับ 23 บาทครับ วางผลตอบแทนอยู่ระยะสั้นก็ 10% ระยะไกลก็ 21% ตัวนี้ได้ปันผลประมาณ 60 ตังค์นะถ้าไม่ยอมถ้าไม่ stop loss แล้วก็ยอมถือไปก็ผลตอบแทนอยู่ประมาณ 3.2 ถ้าใครสนใจ 3.2 ก็ไม่ต้อง stop loss ครับ เล่นกันขึ้นไปด้านบนได้นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นโครงสร้างที่มีการพักตัว สังเกตรูปของภูเขาเริ่มมีการคลาย การอมของ RSI นะครับ เริ่มมีการสไลด์ตัวลง อันนี้ต้องตัดขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโครงสร้างนี้มันจะเป็นแค่ wave 3ยืด แล้วจะต่อเป็น wave 5ให้เป็นสมบูรณ์เนี่ยครับ มันจะมีการตัดขึ้นอยู่ระดับเหนือน้ำทะเล ผมต้องเล่นเหนือ 50.25 ขึ้นไป แนวสู้ของผมจะอยู่ที่ 50.5 ครับ ผมไม่มี stop loss ผมวางแค่ระยะสั้นไว้แค่ 4 ประมาณแถวๆ4บาทนะครับ3.50ถึง4บาทครับผลตอบแทนประมาณ 7%ถ้าใครอยากเล่น เพราะว่าถ้าเป็น wave 5มันจะเล่นยากแล้วนะครับ เพราะมันจะมีแรงซื้อแรงขายกระทบอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ได้7ได้ประมาณ4บาท3บาท4บาทก็ขายได้แล้วนะครับอันนี้ถือว่าจะเล่นได้เร็วด้วยนะครับ บริเวณนี้ ปันผลทั้งปีก็1บาท90นะถ้าใครซื้อไว้ไม่ต้อง stop loss ก็3% 3.8%นะครับ ผมยังรอ TLI ที่ 12บาท60 อยู่นะครับ เพราะว่ายังลงมาไม่ตัด ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ในขณะที่ตลาดลงเขายังแข็งแรงอยู่ผมยังรอนะครับ ที่ราคาเดิมนะครับ 12บาท60ฮาน่าเนื่องจากมี gap ยังขึ้นไปไม่ปิด gap นะครับ ผมก็ยังรอที่ 55.5 อยู่นะครับ นะ ถ้าได้ 55.5 ก็ยังมี gap ที่เราจะเล่นอยู่ 65กับ71 ปันผลก็ 1.5 บาทต่อหุ้นนะครับ ครับ พี่เปียกมีคำถามอะไรเพิ่มไหมครับ ตรงนี้
อ๋อไม่มีเข้าผ่านไปได้เลยครับ
โอเคครับของพี่เปียกก็มี Super Graph Master ซึ่งยัง run งานอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ยังมีการเทรดโชว์กันอยู่นะ
ก็ยังรับสมัครอยู่ใครสนใจก็เข้าไปได้ไลฟ์เพิ่งทำไป2
ครับครับ
ครั้งแหละ
อืมครับครับ ของผมก็จะมีเรื่อง template นะฮะที่เอามาใช้ในการอ่านทะเลภูเขาบอกเล่าความเสี่ยง และโอกาสนะฮะมี template ที่จะทำให้เราดูหุ้นได้ วันหนึ่งได้มากกว่า100ตัวได้นะครับพอที่จะเริ่มฝึกฝนแล้วก็อ่านเกมอ่านแนวโน้มให้เป็นอ่าน wave ให้เป็นนะครับ มีทั้ง template ที่อยู่ในแพลตฟอร์มของ eFin แล้วก็TradingView นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมมี Open Chat ของ LINE นะฮะไปคุยกันในห้องใครสนใจก็สแกนแล้วก็เข้ามาคุยกันได้เดี๋ยวนี้นะครับ ครั้งหน้าเราจะคุยเรื่องของ การเข้าเว็บ3ในระยะต้น ของการเติบโตนะครับ มันมีสัญญาณเข้ายังไงมองเห็นด้วยยังไงนะครับ คำคมของสัปดาห์นี้ฝากไว้ว่าเรามาที่นี่ไม่ได้มาแค่เรียนเพื่อทราบนะครับแต่เรามาเรียนเพื่อให้รู้เกม เพื่อเอาตัวรอดแล้วก็รอดแบบไหนรอดแบบมีเงินติดมือกลับไปด้วย ฝากไว้ให้คิดนะครับ ขอบคุณพี่เปี๊ยกมากนะครับที่ให้โอกาสนะครับที่เข้ามาคุยเรื่องของ Elliots Wave ในช่องของพี่เปี๊ยกนะครับวันนี้
โอเค เจอกันสัปดาห์หน้าครับพี่ป๊อกครับ
สัปดาห์หน้าขอบคุณมากครับพี่เปี๊ยกครับครับสวัสดีครับ